วันนี้เราจะมาสอนโหลดโปรแกรม LDPlayer จำลองเกมมือถือบนคอมพิวเตอร์กันครับว่าจะดีขนาดไหน จะรองรับเกมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะวันนี้เราอยู่กับ Upgrade Skill นะวันนี้เราจะมาสอนโหลดโปรแกรม
กับ
LDPlayer หรือโปรแกรมจำลองเกมบนมือถือ เอามาเล่นบนคอมเพื่อให้ไหลลื่นสำหรับใครที่มีโทรศัพท์ที่แบบว่าแบบกากอะไรเงี้ย
กากอะไร
เล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้
รองรับไม่ไหว
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวอะไรเงี้ยโปรแกรมนี้ก็เป็น
โปรแกรมนี้
ทางเลือกหนึ่งที่จะจำลองเกมมือถือเนี่ยมาเล่นในโทรศัพท์ได้อย่างง่ายดายนะผมไปเดี๋ยวเราไปโหลดกันเลย
กันเลย
สำหรับใครที่ยังไม่มีลิงก์โหลดเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ แต่สำหรับใครกลัวไวรัสกลัวอะไรเงี้ยพิมพ์ไปที่ Google เลยครับผมว่า LDPlayer แล้วก็กดอันแรกไปเลยนะครับผมกดไอ้ที่มันเขียนโฆษณาก็ได้หรือว่าตรงนี้เป็นตรงนี้ก็ได้นะครับ
ก็ได้นะครับ
ให้ขึ้น
ให้ขึ้น
ดูเว็บไซต์ข้างบนเนาะเผื่อว่าเป็นเว็บที่แบบว่าปลอมแปลงอะไรเงี้ยก็ให้ดูที่ว่า https แล้วก็ th.ldplayer.net ตรงนี้กดเข้าไปก็จะเป็นหน้านี้เลย
ก็จะเป็น
ซึ่งมันแตกต่างจากหน้าเมื่อกี้เยอะพอสมควรนะครับผมก็แล้วแต่พิจารณากันว่าไอ้ข้างบนเนี่ยมันเป็น EN ก็ของพวกอังกฤษอะไรอย่างงี้เว็บไซต์ของอังกฤษอันนี้ก็คือ TH ก็ของไทย get ไหมเนี่ยมันต่างกันแค่ข้างหน้า EN กับ TH แนะนำให้เป็น TH ดี
แนะนำให้เป็น TH
เพราะว่าเป็นของไทยอะไรอย่างนี้เนาะก็จะเป็นภาษาไทยอะไรประมาณนั้น ตอนนี้เนี่ยเขามีเวอร์ชัน Android 5.1 แล้วเวอร์ชันล่าสุดเลยอ่ะอันนี้ข้างล่าง แต่ล่าสุดก็คือ Android 7.1 อัปเดตเมื่อปีนี้เนี่ยแหละ 2022 เดือน 3 วันที่ 25 เวอร์ชัน 4.0.79 กดดาวน์โหลดตรงนี้ไปได้เลยนะฮะแล้วก็กดหน้าเดสก์ท็อปแล้วกันเผื่อว่าเราติดตั้งแล้วเราต้องลบเนาะแล้วก็กดเซฟ
เซฟตรงนี้ไป
สำหรับใครที่อยากแบบว่ากดแล้วดาวน์โหลดได้เลยเดี๋ยวผมทำลิงก์ให้แบบว่ากดลิงก์ปุ๊บเด้งไปดาวน์โหลดเลยอย่างเงี้ยแบบเนี้ยเห็นไหมถ้ากดลิงก์ปุ๊บ
ลิงก์ปุ๊บ
ดาวน์โหลดปั๊บเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ไว้ใต้คลิปชั่นนี้เลยนะผม
คลิกปุ๊บ
เอาไว้ใต้คลิปนี้พอเราติดตั้งมาเสร็จแล้วเนี่ย
พอ ติดตั้งมาเสร็จแล้ว
แล้วก็กด show all ไปก็จะเป็นตรงนี้ แต่ถ้าใครไม่มี
แต่ถ้าใครไม่มี
กดดาวน์โหลดเฮ้ยพี่มันหายว่ะทำไงอ่ะกด3ขีดข้างบนนี้แล้วก็กดดาวน์โหลดไฟล์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ
แต่
ถ้าใครหาไม่เจอเมื่อกี้เราเซฟไว้ที่ไหน หน้าเดสก์ท็อปกดออกมานี่ตัวนี้เลยเห็นไหมเห็นไหมกดคลิกขวาแล้วก็
ที่ไหน หน้าเดส
run admin ก็ได้หรือว่าคลิกๆไปก็ได้นะครับคลิกๆไปนะฮะตรงนี้เนี่ยรอมันโหลดแป๊บนึงมันหมุนติ้วเลยอ่ะแล้วก็ตั้งโดยเร็ว ข้อแตกต่าง
ข้อแตกต่าง
เขียนว่า EN กับ TH ก็คือถ้าสแกนไวรัสเราจะเอาหรือเปล่าเขาให้เขาติดตั้งให้พร้อมเลยนะ เอาไม่เอาอ่ะเอาไม่เอา ผมไม่เอาแนะนำว่าไม่
ภารกิจที่
กดลองเลย ติดตั้งไว ไวมากปกติมันต้องติดตั้งผ่านแบบ
ติดตั้งไวมาก ปกติติดตั้งผ่านโปรแกรม
ผ่านแบบเราเอาไปติดตั้งไว้ที่ไหนได้ C ได้
อะไรโอ้ยติดตั้ง
D
ได้ที่ได้ดี
ได้ B ได้ E ได้อะไรก็ตามอ่ะแล้วถึงจะมาหน้านี้
อะไรก็ตาม
แต่นี้หน้านี้ปุ๊บกดลองเลยแปลว่าไม่ต้องใช้พื้นที่เลยเหรอแทบไม่ได้ใช้เลยเหรอตัวเกมไม่มีเลยอ่ะต้องลองดูตรงนี้
แต่นี่หน้านี้ เพราะว่าไม่ได้ใช้พื้นที่เลยนะก็ไม่ได้ตัวเกมก็ไม่มีเลยอ่ะ
นี่
นี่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 
มาเห็นไหม อันนี้จะขึ้นเป็น 2อัน
อันนี้ เพิ่ม
multiplayer เนี่ยก็คือจำลองหลายหน้าจอเพิ่มแบบเหมือน
นี่ เขา เอาติดสื่อสองอัน
เราใช้คอมเครื่องเดียวแต่ว่าเพิ่ม 4-5 โทรศัพท์เป็น
แล้ว เขา
10 โทรศัพท์ก็ได้ถ้าคอมเราไหวอะไรอย่างนี้เนาะตรงนี้เราได้2อันนี้มาใช่ไหมอันนี้ก็ เพิ่มแบบเหมือนเราใช้คอมเครื่องเดียวแต่ว่าเพิ่ม 4-5 โทรศัพท์เป็น
ใช้คอมเครื่องเดียว เพิ่มสี่ห้าเป็น10 โทรศัพท์ก็ได้
10 โทรศัพท์ก็ได้ถ้าคอมเราไหวอะไรอย่างนี้เนาะตรงนี้เราได้2อันนี้มาใช่ไหมอันนี้ก็
ห้า ก็นี่ก็สองนี้อันนี้ก็
กดลบออกได้เลยไม่มีประโยชน์แล้วอันนี้กด
กดไม่ต้องกดลบออกก็ได้กดตรงนี้ไป
ตัวนี้ไป รอเขาอัปเดตแป๊บหนึ่ง
พอแอปเดตแป๊บนึงไม่นานมากนะ
ก็ ไม่นานมากนะแต่ว่าเมื่อกี้มันเหมือนไม่ได้เลือกไดเลยผมไม่เห็น
ไม่ได้เลือกไลฟ์นะครับ
นะผมว่ามันไม่ได้เลือกไดเลยก็เลยงงๆอยู่ว่าแล้วเขาไปเก็บข้อมูลไว้ที่ไหน
ก็ว่าไม่ได้เลือกไลฟ์เลย นะ
ก็ดีหน่อย
เก็บข้อมูลไว้ที่ไหน
ไวมากไวผมว่าติดตั้งไวไปเก็บข้อมูลไว้ที่ไหน
แล้วก็เก็บข้อมูลไว้ที่ไหนก็ดีหน่อย
ก็ดีหน่อย ไวมากไวผมว่าติดตั้งไวกว่าโปรแกรมอื่นๆนะประเด็นนะก็จะมี
ไปบ้างหรือว่าติดตั้งเสร็จแล้ว ก็จะ มี Play Store ของเขา
App Store ของเขาก็คือ LD Store ตัวนี้ก็มีก็จะช้านิดนึงนิดนึงตรงนี้ก็ติดตั้งเกมได้เลย
ดี Store ตรงนี้ก็มี นิดนึง ก็ติดตั้งเกมได้เลย
ไม่รู้ว่าเกมมีอะไรบ้าง เกมได้เลย
ติดตั้งเกมได้เลย
ไม่รู้ว่าเกมมีอะไรบ้าง
ไม่รู้ว่าเกม นี้จะมีอะไรบ้าง
Free Fire ก็มีติดตั้งได้เลยไหมต้องใช้ Google ใช้ Google ตรงนี้ก็ Set in Google ตรงนี้ไปเนาะก็ Google
ก็ใช้ Google
ต้องใช้ Google ตรงนี้
ก็ใช้
ก็ Set in Google ตรงนี้ไปเนาะก็สมัครใครมีอะไรก็ถ้ามี
Google
Google ก็ใส่ไปเนาะผมขอไม่ใส่ละกันเนาะก็ถือว่าติดตั้งได้อย่างโอเคเลยครับผมไวมากๆไปนะแล้วก็ในเว็บเนี้ยก็จะมีการบอกต่างๆผมขอเข้าเป็นเว็บ
ที่ Google ใส่ ไป ก็คือที่ ห้า ไว้ นะ ไป
TH ละกันเพราะว่ามันเป็นภาษาไทยก็จะมีการบอกต่างๆนานาเลยตรงเนี้ยเนี่ยว่า
เว็บที่ ก็จะมีการบอก ต่างๆนะครับเวอร์ชัน PC
เวอร์ชัน PC เกมมือถือยอดนิยม
ยอดนิยมนะครับ
ก็จะมีเกมบอกเลยถ้าเราไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีวะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเกมแนะนำเลยเยอะมากเนอะเยอะมากๆที่แบบเป็น
จะเล่นเกมยังไง ก็จะมีเกมให้แนะนำ
top
ที่เป็น top เลย
เลยอย่างเกมตัวนี้เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นเว็บ
เห็น
ตัวนี้ก็มีเกมนี้ก็มีนะก็ลองไปหาโหลดเล่นกันดูนะครับผมว่าเป็นยังไงผมว่าก็โอเคเนอะติดตั้งไวมากไวกว่าแอปอื่นๆเลยที่ผมสอนติดตั้งมา
แวบๆตรงนี้ นี่เกมนี้ก็มีนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ติดตั้งไวมาก ที่สอนติดตั้ง
ถ้าไม่เชื่อก็ลองย้อนไปดูในช่องดูได้ว่าติดตั้งไวกว่าหรือเปล่าเนอะสำหรับวันนี้นะก็ขอฝากไว้นี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง
เชื่อก็ ติดตั้งไว้ สำหรับเขาฝากแค่ กดไลค์กด sub อัปเกรด skill
Upgrade Skill ถ้าอยากให้ผมสอนโหลดอะไรสอนทำอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนเลยที่คอมเมนต์มา
ถ้าอยากให้สอนโหลดสอนทำอะไร เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์คอมเมนต์ได้เลย จะ ทำให้ทุกคน
ในช่วงแรกๆนะ ถ้าคอมเมนต์เยอะเกินไปเนี่ยก็อาจจะคลิปลงล่าช้าหน่อยแต่ทำให้แน่นอน
เดี๋ยวช่วยเองนะ ทำให้แน่
ไปแล้วผมสวัสดีครับ
ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
อุ้ยแม่ เฮ้ยอย่าทำเสร็จก่อนนะ ทำเสร็จก่อนไม่งั้นส่งแพ้แน่